สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องอีกแล้วเช่นเคยกันละกันครับพ่อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้อยู่กับซุ้มไก่หนุ่มหมอลู่ซิ่งอีกแล้วตามเคยกันแล้วกันพี่น้องครับก่อนอื่นพี่น้องครับ ก็อย่าลืมกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะพี่น้องครับตึ้ง ตึ้ง อย่าลืมกันแล้วกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับไก่เข้าพึ่งออกการออกงานมากพี่น้องครับผมเนาะผมมีเคล็ดลับดีๆง่ายๆมากฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วเช่นเคยกันแล้วกันพี่น้องครับผม เฮ็ดให้นา อ่าหายเร็วพี่น้องครับผมเนาะเก็ดหลอกล่อนเร็วพี่น้องครับมื้อนี้ครับมีเคล็ดลับง่ายๆพี่น้องครับมาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้วครับมาเบิ่งกันพี่น้องครับ หน้านี่ครับพี่น้องครับหลังจากออกงานแล้วไม่ไหมพี่น้องครับ ขี้ตกสะเก็ดเร็วพี่น้องครับผม นี่ง่ายเลยพี่น้องครับนี่ครับ ง่ายๆเลยพี่น้องครับนี่ วาสลีนเท่าไหร่ครับพี่น้องครับวาสลีนเท่าง่ายๆล่ะพี่น้องครับ กันเคียงครับกันเคียงแล้วหลอกล่อนเร็วพี่น้องครับผม เฮ็ดให้หายเร็วพี่น้องครับอืมง่ายๆเลยพี่น้องครับ ท่าง่ายๆพี่น้องครับอืม ครับผม ใส่ตลอดครับพี่น้องครับ หายเร็วพี่น้องครับผมหลอกล่อนเร็วพี่น้อง ครับผม ง่ายๆครับพี่น้องครับ ต้วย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 ถูเลยพี่น้องครับ เคล็ดลับดีๆง่ายๆพี่น้องครับทาทุกวันพี่น้องครับอืม ทาทุกวันครับ หายเร็วพี่น้องครับผมอืมซอยได้ดีพี่น้องครับผม เคล็ดลับดีๆง่ายๆพี่น้องครับผมมาฝากพี่ตอนน้องกันครับ อ่ากับเจ้าเหลืองครับมื้อนี้ครับผม อ่าเคล็ดลับดีๆครับฝากกันสนิทครับพี่น้องครับขอลาไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันครับผมกับเจ้าเหลืองครับหนุ่มลำซิ่งขอลาเพียงสำนี้ขอกล่าวคำบา สวัสดีครับ